สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง GenshinLogTH นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ประจำ patch นี้กันเลย ก็คือน้อง Mualani นะครับผม มีคนโพสต์ถามกันเยอะแยะมากมายในกลุ่มนะครับว่าอ่ะ น้องน่าเปิดไหม น้องเปิดแล้วเป็นยังไง skill play เป็นยังไงเล่นยังไงนะครับผมอันนี้คือผมจะมาพูดในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ถามว่าเรื่องน่าเปิดไหมของผมอ่ะมันเปิดทุกตัวอยู่แล้วเปิดหา <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ถ้าบางคนลังเลเอ๊ะเปิดดีไม่เปิดดี ถ้าคุณแคร์เฉพาะแค่เรื่องความน่ารักของน้องนะ เปิดไปเถอะครับ น้องน่ารักจริง อันนี้คือพูดตรงเลย คือเป็นตัวละครที่แบบ น่ารักมากนะครับผม โอเคไอ้เรื่องน่ารักเนี่ยคือยังไงผมคิดว่า ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะแบบเนี้ยกดแน่นอนนะ ส่วนใหญ่ต้องกดนะครับผม โอเค ตัดเรื่องนี้ไป คราวนี้ไปดูเรื่องตรงส่วนตรงที่ว่า ของ gameplay skill play อะไรนู่นนั่นเนี่ย คือใช้ในการเล่นในตัวเกมเนี่ย ถามว่าโอเคไหม ถ้าส่วนตัวแล้วผมพูดตรงเลยนะว่าก็อยู่ในระดับที่พอเล่นได้เล่นสนุกนะครับ อ่ะเล่นได้เล่นสนุก ถามว่าน่าเปิดไหมสำหรับพวกที่เอาไปทำ showcase เอาไปทำเป็น main DPS อะไรนู่นเนี่ย ได้นะ คือน้องจะอยู่แบบ คือไม่ได้แรงจัดจ้านเหมือนตัวอื่น แต่มันเล่นได้อะเออ มันเล่นได้โอเคอะนะครับ เล่นได้โอเค แล้วก็ไม่ได้ปั้นยากอะไรมากมายขนาดนั้น อาจจะมีการทำ combo นิดๆหน่อยๆนะครับ นะ ทีเนี้ยเรามาดูกันว่าตัวน้องเนี่ยคือต้องปั้นประมาณไหน จากที่ผม ดูนะ ต้องเน้น แน่นอนเน้นเลือดนะครับ แล้วก็เห็น ไปถามตาม commu มาเขาก็บอกว่าแนะนำให้มีติดความชำนาญธาตุเอาไว้บ้างนะครับ เพื่อเอาไว้โจมตีพวกที่ ติดธาตุอะเนาะที่ว่าติดธาตุอื่นเอาไว้ให้มีชำนาญธาตุบ้าง อันนี้คือผมปั้นมาได้แค่นี้นะ คือมีปัญญาปั้นได้แค่นี้ artifact นะครับผม ส่วนอาวุธเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้า ต้องเป็นอาวุธประจำตัวน้องเขาจะโอเคกว่า แต่พอดีผมเห็นมันเข้ากับชุดอะ <laughs> อาวุธกิจกรรมเลยเอามาเล่น แต่ถ้าเป็นพวกที่แบบสายฟรีนี่เลยอาวุธครับ ตัวเนี้ยเห็นเขาว่าโอเคกว่าเยอะนะครับ อัพให้เต็มจับขัด5จะแรงนะ ตัวนี้จะโอเคกว่าใช่ก็คือ5ส่วนของอาวุธฟรีนี่เลย ไปเดิน โลกหาฟาร์มมาจบนะครับ ของผมใช้อันนี้ นะ ปั้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่เป็นตัวละคร5ดาวตัวแรกของเมืองเนี้ยที่ปั้นไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่แต่ถ้าจะจุกจิกนิดนึงก็คือ Artifact นะครับผมคือพยายามปั้น crit rate นะครับผมขึ้นมาสักหน่อยสักประมาณสัก 30-40 ก็ได้เพราะว่าพอเรา กด skill ใช้ค่าเนี่ยค่าวิญญาณราตรีเนี่ยมันจะเพิ่มอัตรา cri ของเขาเองก็คือเรากด skill ธาตุของน้องปุ๊บเนี่ยอัตรา cri มันจะเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ไปเพิ่มความแรง cri นะครับ ส่วนกลุ่มดาวผมไม่มีพรสวรรค์ผมดันมาได้แค่นี้887นะ การเล่นของน้องเนี่ยคือไม่ต้องแบบ เล่นแบบถอดสมองอะ่ะ ขี่สเก็ต ชน monster เพื่อ mark monster ไว้ mark ศัตรูเอาไว้ แล้วก็ที่ตัวเราอ่ะมันจะมีสะสมไอ้ตัวนี้เนี่ยโบนัสความเสียหายโมเมนตัมขึ้นก็คือจะสะสมไว้ที่ตัวเราถ้าครบ3อันเนี่ย มันจะแรงมากนะครับผมเนี่ยโบนัสความเสียหายขึ้นเขี้ยวยักษ์ฉลามเนี่ย เป็นตัวละครที่แบบเล่นแบบไม่ต้องทำ combo อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ โอเค พูดกันเยอะละคราวนี้เรามาลองกันดีกว่า เอากับบอสตัวนี้เลย เดี๋ยวจะลองเป็น2ส่วนนะคือจะเป็นส่วน damage ของน้องเพียวๆโดยที่ยังไม่ทำการแปะธาตุนะ แล้วก็ดูการแปะธาตุ มา
Off we go.
ตื่นมีเรื่องแล้ว damage 12,000เอาลบไปก่อน โอเค ตีบึ้มๆติดที่ไหมเปี้ยง
Let's shred, Sharky!
69,000 ทีนี้เรามาแปะตากัน โจมตีเปี้ยง 50,000
Amazing!
40,000
Surf's up!
40,000
Amazing!
ลบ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 
Surf's up!
นี่ damage น้องเพียวๆเลยนะ โอเคจบทีนี้เราจะมาทำการ
Teamwork is dreamwork!
แปะไฟ
Let's light it up! That's gonna hurt in the morning. Adventure time!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Woohoo!
เอาไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พอดีผมใช้สมาธินิดนึง แปะไฟ ใหม่แปะไฟใหม่
Off we go!
แปะ
Adventure time!
เมื่อกี้ damage น้องเพียวๆนะถ้าแปะไฟเป็นยังไง
Ha! Off we go!
เดี๋ยวไป แปะใหม่ทีนึง
Adventure time!
เอาใหม่เอาใหม่
Off we go!
เดี๋ยวรอมันเลิกหมุนก่อน
Let's ride! Woohoo!
120,000นะครับ120,000อันนี้คือทำระเหยอุ้ย
Ha! Off we go.
หมดเอาใหม่ อีกทีนึงอีกทีนึง แปะไฟเดี๋ยวแปะไฟใหม่
Adventure time! Huh? Huh? Let's light it up!
Woohoo!
Amazing!
ประมาณ120,000โอเคทำระเหย ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาเล่น
Off we go!
แบบจัดเต็มกัน เดี๋ยวล่อมานี่กัน นี่มัน
Off we go! Adventure time! Everybody stand back! Huh?
พอดีพูดน้อยนิดนึงนะ
Off we go!
พอดีเสียสมาธิ
Woohoo!
Let's light it up! Huh? Teamwork is dreamwork! Huh?
Woohoo! Catch an epic wave! Whoosh!
โอ้โห 200,000ถือว่าแรงอยู่นะ
Why do they never miss?
มี buff สบู่ให้เมื่อกี้อ๋อจะเลิกปั่น ได้ยัง
Adventure time! Huh?
เลิกปั่นได้ยัง
Let's light it up! I'm going in! Huh?
Carving waves!
แสนเลย <laughs> โอเคเมื่อกี้ไอ้ที่ผมเงียบๆคือไม่ใช่อะไรพอดีผมใช้สมาธินิดนึงพอดีช่วงนี้นอนน้อยไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นเลยแต่ก็อย่างที่เห็น damage นะอันนี้คือผมยังไม่ได้ buff ใช้ buff คาซึฮะเป็นตัวช่วยนะเนี่ย คือเนี่ยโอเคอยู่สำหรับน้องก็คือแรงได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะมี trick ในการเล่นหน่อยก็คือขี่สเก็ตไปเก็บ เกตปลา3ตัวนะแล้วค่อยกดชนทีเดียวมันถึงจะแรงนะครับผม ส่วนน้องเนี่ยต้องเล่นคู่กับระเหยต้องหาตัว ที่ค่อนข้างจะแปะไฟถี่นิดนึงถ้าแปะไฟถี่ก็ตามจริงมันต้องใช้โทมะแต่ว่าโทมะมันจะเรียกว่าไงวะผมไม่รู้ใครมันจะแปะใครก่อนนะแต่ถ้าเล่นอย่างเงี้ยก็คือถ้าใจเย็นหน่อยก็คือทำ combo ก็คือเอาเบเนตแปะไฟนะครับผม เก็บเกตปลาแล้วก็ค่อยชนนะ การที่เราเอาขี่สเก็ตไปชนเหมือนการโจมตีเนี่ยคือจะไม่ไป ลบไฟออกมันจะไม่ไปลบไฟออก ก็ถือว่าโอเคได้อยู่แหละ
Off we go.
อ่ะ นานๆที่ออกคลิปวันนี้ผมอาจจะพูดวกๆวนๆหน่อยนะไม่ใช่อะไรคือไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ก็คือแบบมัน เหนื่อยมันเมื่อยจากงานน่ะเนาะวันนี้หยุดก็ต้องมานั่งซักผ้าเก็บบ้านนู่นนั่นนี่อีก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะมาพูดในสไตล์ผมแบบนี้นี่แหละเดี๋ยวไงคลิปหน้าผมต้องเขียนสคริปต์มาเล่าให้ พวก คุณฟังกันแล้วอันนี้คือเป็น
You can only do so much on your own, but with a group,
real คลิปนะผมไม่ได้เรียงสคริปต์เลยก็คือนึกอยากพูดก็พูดอ่ะ
anything's possible.
สรุปสำหรับผมนะ ถ้าคนชอบความแปลกใหม่ในการเล่นนะครับผมแล้วก็หาตัวใหม่ๆเล่นเหมือนกับผมเนี่ยเพราะว่าผมมีตัวละครเยอะไงก็คือต้องการหาความแปลกใหม่ในการเล่นก็โอเคก็เปิดด้วยความน่ารักก็เปิดนะครับผมหรือว่าถ้าใครเพิ่ง จะสมัครมาใหม่หรือตัวละครน้อยๆก็โอเคเล่นได้นะครับถ้าคุณมีตัวแปะไฟดีๆหรือว่าพวก monster ที่แบบ มีธาตุไฟในตัวโดยเฉพาะพวก golem ลาวาอะไรของ map เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะก็โอเคก็ใช้ได้นะครับผม สรุปก็น่าเปิด ผมให้ว่าเป็นน่าเปิดสำหรับแพทนี้แล้วกันนะ โอเคเปิดเลยมีกี่เม็ดก็เปิดกันเลย โอเคไปละบ๊ายบายเจ็บคอ